คุณไม่ต้องถามเลยนะว่าการที่เราอ่ะจะฝากเพื่อนทำบุญเราจะได้เงินเราจะได้บุญไหมหรือเฮ้ยมาต่อยอดกฐินจากคนโน้นคนนี้คนนั้นเราจะได้บุญไหมเราต้องไปเองไหมฟังให้ดีอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับบุญ ทุกอย่างอยู่ที่เจตนาทั้งหมดเลยค่ะอยู่ที่จิตและเจตนาวันนี้สมมติ ไม่ฉันจะไปทำบุญด้วยตัวเองฉันจะได้บุญเต็มๆนะคะ พอไปเสร็จปุ๊บ ไปเห็นอ่ะสมมตินะเอาเงินไปวัดละไปถึงวัดละ โอ้ยเสียดาย ว่าจะทำสัก1,000ลดเหลือ300ดีกว่า จะได้เอาเงินมาซื้ออันนั้นเอาเงินมาทำตรงนี้อ่ะเดินไปอีกเห็นญาติโยมหุยทำไมผู้หญิงคนนี้แต่งชุดแบบนี้มาวัดทำไมใส่ขาสั้นไม่รู้กาลเทศะเลยไงวะอ่ะเดินไปอีก คุณ กิเลสยาวเข้าวัดเลยนะคะอีตัวอะไรเต็มไปหมด แต่ใจบอกว่านะกูไม่ฝากใครทำบุญหรอกกูต้องไปด้วยตัวเองได้บุญเต็มๆเลยแต่กว่าจะได้ทำบุญบั่นทอนบุญตัวเองตลอดทางฟังนะคะจิตดีค่ะจิตตั้งต้นดีมากอยากไปทำบุญด้วยตัวเองนะจิตตั้งต้นไปแล้วนะดีแสนดีแต่กว่าจะไปถึงได้ทำบุญอย่างที่บอกค่ะโอ้โหตลอดทางค่ะขับรถไปอีกนะคะสามีขับรถไปถูกใจไปจี้ตูดเขานี่เธอขับดีๆได้ไหมจะไปถึงวัดนี่จะไปถึงวัดนี่ นะคะทอนบุญตั้งแต่ออกจากบ้านเอาเสร็จกันหรือยังเนี่ยรอเป็นชั่วโมงแล้วนะจะไปวัดวันนี้นะไม่ได้ไปพรุ่งนี้อ่ะเป็นไงคะเป็นไงคะไอ้ที่คิดว่ากูไปทำบุญเองแล้วกูจะได้บุญเยอะๆคุณเห็นการทอนบุญตัวเองหรือยัง แต่ฟังดีๆนะคะแต่ถ้าคุณคิดว่าในระหว่างทางที่คุณกำลังตั้งจิตเลยฉันจะไปทำบุญด้วยตัวเองฉันจะต้องไปถวายพระด้วยตัวเองไปกฐินด้วยตัวเองไปพระป่าด้วยตัวเองไปทำด้วยตัวเองเจตนาดีโอ้โหเริ่มต้นดีแล้วดีตลอดทาง อุ้ยสามีกับลูกยังไม่เสร็จเลยไม่เป็นไรรอได้โอ้ยไปทำบุญมันต้องจิตสบายอ่ะระหว่างทางสามีไปเสยตูดเขาไปอีกไม่เป็นไรเธอใจเย็นๆเราเคลียร์ได้เรามีตังค์ไม่เป็นไรช้าไม่เป็นไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปถึงวัดพอไปถึงนะคะเป็นคนนุ่งสั้นอ่ะไม่เป็นไรนานาจิตตังคุณคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมถ้ามันเป็นไปได้นะคะวางใจเป็นกลางแน่นอนค่ะ บุญเงินทุกสิ่งอย่างปราณีตเรียบร้อยเพียบพร้อมไม่เกิดอารมณ์ไม่เกิดโทสะแน่นอนค่ะเงินนั้นสร้างบุญชัดเจน แต่ส่วนใหญ่เอาส่วนใหญ่กว่าจะถึงวัดนะคะมีวิวาทหลายรอบเลยจริงไหมคะเห็นไหมคะนี่คือสิ่งที่ครูกำลังให้คุณเห็นภาพชัด นะคะว่าถ้าคุณจะถามว่าอะไรได้บุญมากกว่ากันดูที่เจตนาหรือพฤติกรรมคุณดีกว่า